145 ปอนด์กำหนด 5 ยกครับ ไอ้หนูจากเมืองกระทูครับเพชรกรณสิงห์
นี่ครับแม่ติดการมวยไทยต้องฝ่ายรับแต่ก็ไม่ใช่ว่าต้องมีสปีดอยู่แล้วครับนักกีฬาแพ้กันบ้างธรรมดา
โอ้โห
อ้าวครับน่าจะ ขึ้นโอ้ยชิงไม่ชัดครับ จิมหมัดครับโทฟิกแลกด้วยครับโดนขวา
นะครับเจอมาของเพชรกรณโอ้กระโดดเตะเข้าไปครับ
โอ้โห เอา มาจี้เข้าไปตอนเขาสามเหลี่ยมวางขวาวางขวาวางขวา
โอ้ยหลุด
ดึงแม่
ต้องให้พี่เลี้ยงนี่รวบผมใหม่
โอ้โหดูครับพอจุกหลุดมานี่ก็บังใบนะ
เพชรกรณเลยนะครับโทฟิกอับดุลลาเยฟ นี่ครับดึงจังหวะต่อยได้แล้วครับจับจังหวะได้แล้วครับเพชรกรณ โอ้โหหลุดครับมาต่างเร็วครับนักมวยจากจอร์เจีย
18นะครับเพชรกระหนัก พยายามจะฮุกสายสวนครับ1 2 3 4ลงหน้าด้วย1วันนะครับ ครับเริ่มเน้นแล้วครับเพชรกรณ
โอ้โห
เดินใกล้ๆแล้ว ขวามาเน้นๆแล้วครับพลังกำปั้นหนาวครับแม่อย่าไปแลกหมัดนะครับอย่าไปล้อเล่นนะครับ โทฟิกนั้นหมัดอาชีพอยู่แล้วครับโดยเฉพาะซ้ายหน้า ลองของหรือยังไงครับเพชรกรณ แข้งนี้แม่
ขยับเข้าไปครับโอ้โหแข้งขวาครับ แม่เพชรกรณนี่ก็เริ่มจะมั่นใจในการออกอาวุธเลยครับ
สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนๆหน้าจอครับรวมถึงบรรยากาศในลุมพินีด้วยนะครับดู ดูครับ
เข้าไปโอ้โหแข้งขวาลูกนี้ แทบจะกระเด็นแล้วครับ แม่เริ่มจะช้าลงไปแล้วครับโทฟิกอับดุลลาเยฟครับไม่ครับ อาศัยสร้างความบอบช้ำให้
ครับ เรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอครับ บ่งบอกถึงสภาพร่างกายครับ จาก
ไปนี่เพชรกรณเห็นหมดครับ
ก็อย่างว่าครับแข้งหน้าแข้งหลังนี่แม่โอ
อ้าวยังไงครับยังไง้ครับ
เจ็บเลยครับ
โอ้โห
หัวไหล่ซ้ายครับ แม่ไม่ไหวครับ
จบเลยครับเรียบร้อย
โดนเยอะจริงๆนะครับ